คุณเป็นเบาหวานและก็กังวลใจเกี่ยวกับ ระดับน้ำตาลในเลือดใช่ไหมครับ น้ำตาลมีหลายชนิด กลูโคสเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยว โมโนแซคคาไรด์เมื่อ เข้าไปสู่ร่างกายแล้วก็จะนำไปใช้งานได้ทันที สมองก็ต้องการน้ำตาลชนิดนี้ ซูโครสเป็นน้ำตาลเชิงซ้อน ไดแซคคาไรด์ประกอบด้วยกลูโคสและฟรุกโตส น้ำตาลที่เราใช้ปรุงอาหารหนึ่งช้อนเนี่ยประกอบด้วยกลูโคส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรุกโตส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซูโครสเมื่อเข้าสู่ร่างกายจะถูกย่อยโดยเอนไซม์ให้แตกตัวเป็นกลูโคสและฟรุกโตสก่อนจึงจะนำไปใช้งานได้ ส่วนฟรุกโตสก็เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวเหมือนกัน สูตรโมเลกุลเหมือนกลูโคสแต่สูตรโครงสร้างต่างกันจึงหวานกว่า มีคนสกัดฟรุกโตสจากข้าวโพดเรียกว่า high fructose corn syrup หรือ เอช เอฟ ซี เอส นำมาเป็นสารอาหารให้ความหวานเช่นในร้านกาแฟทันสมัยที่เรารู้จัก ฟรุกโตสเมื่อเข้าสู่ร่างกายก็จะเข้าสู่ตับเพื่อเปลี่ยนเป็นกลูโคส และถ้าฟรุกโตสมากเกินไปตับก็จะเปลี่ยนฟรุกโตสเป็นไขมัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลประเภทใดถ้ามีในร่างกายมาก ระดับน้ำตาลเลือดจะสูง ผู้เป็นเบาหวานจึงควร ทานธัญพืชที่ปล่อยน้ำตาลออกมาน้อย เช่นข้าวกล้องและทานผัก เพิ่มไฟเบอร์ ตลอดจนกินโปรตีนที่ไม่มีไขมัน เบาหวานของท่านก็จะกลายเป็นเบาหวิว